มาจ้ะพี่น้อง มามามาตำบักถั่วอีกแล้วจ้า มาจ้ะตำพริก พริกกระเทียม ตำพริกก่อนเลย ตำพริกแหลกแล้วจ้า ใส่ถั่วลงไปแล้วจ้ะ ใส่ถั่วลงไปเลย ตำตำ กระเด็น ปรุงเลยจ้ะ ปรุงเลย ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินตำถั่วกับแม่เพ็ญนะจ้า แซ่บๆจ้ะ แซ่บๆ ตำบักถั่ว ผงนัวจ้ะ ผงชูรส แซ่บ ขาดบ่ได้ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลปี๊บนะจ้ะ ที่เราต้มไว้นะ ต้มไว้เรียบร้อย ตำเลย มะนาวลงไปเลย มะเขือเทศ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ตำถั่วจ้า มาแล้วจ้า มากินกับแม่เพ็ญนะจ้า เป็นไรพี่เบส แซ่บแซ่บแซ่บ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาจัดใส่จานกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ตำบักถั่วแม่เพ็ญเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้า กินกับแม่เพ็ญนะจ้า แล้วก็มีอันทอดซี่โครงหมูนำจ้า ทอดซี่โครงหมูแล้วก็ไส้กรอกนำจ้า กินกับตำถั่วแล้วก็ทอดซี่โครงหมูแล้วก็มีข้าวเหนียวเด้อจ้า มาจ้า มา มา มากินกับแม่เพ็ญแซ่บๆ จ้า ทอดแล้วใหม่ๆ เลยจ้าพี่น้อง แซ่บแน่นอน มาจ้า มา มา แซ่บๆ จ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แซ่บๆ จ้า มีทอดไส้กรอกจ้า แล้วก็ทอดซี่โครงหมูจ้า แล้วใหม่ๆ เลย แซ่บๆ จ้า แซ่บแน่นอน มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แล้วก็มีตำบักถั่วเฮานำเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ตำบักถั่วแล้วก็ข้าวเหนียว หมูย่าง แซ่บ โอ้ย หิวข้าวแล้วจ้ะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า